ัยที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้อมาตาปุติกภัยว่ามีอยู่สามอย่างสามอย่างคือมีสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ตั้งขึ้นไหมหมู่บ้านไหมนิคมไหมนครในสมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกคือมีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้นเกิดน้ำท่วมใหญ่พัดผาไปทั้งหมู่บ้านทั้งนิคมทั้งนครในสมัยนั้น มานดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ภิกษุทั้งหลายปุตุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สองภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกคือมีสมัยที่มีภัยคือการกำเริบกบฏมาจากป่าประชาชนขึ้นยานมีล้อ นีกระจัดกระจายไปเมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้นสมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ภิกษุทั้งหลายปุตุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สามภิกษุทั้งหลายปุตุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ภิกษุทั้งหลายปุตุชนผู้ไม่มีการสดับกล่าวสมาตาปุติกภัยภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แท้ๆทสามอย่างนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัยภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสียภิกษุทั้งหลายภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรช่วยกันได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า สามอย่างคือสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่เป็นอย่างที่หนึ่งสมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สองสมัยที่หนีโจรขบฏเป็นอย่างที่สามเหล่านี้บางคราวมารดาและบุตรก็ช่วยกันและกันได้แต่ปุตุชนผู้ไม่มีการสดับมากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมดภิกษุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริงสามอย่างเหล่านี้มีอยู่สามอย่างคือภัยเกิดจากความแก่ชราพยังภัยเกิดจากความเจ็บไข้พยาธิพยังภัยเกิดจากความตายมรณะพยังภิกษุทั้งหลายมารดาไม่ได้ตามปรารถนาแก่บุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่าเราแก่เองเถิดบุตรของเราอย่ากแก่เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่าเราแก่เองเถิดมารดาอย่าแก่เลยดังนี้มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราเจ็บไข้เองเถิดบุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลยหรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราเจ็บไข้เองเถิดมารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลยดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิดบุตรของเราอย่าตายเลยหรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิดมารดาของเราอย่าตายเลยดังนี้ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลเป็นภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้สามอย่างภิกษุทั้งหลายหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่ย่อมเป็นไปเพื่อเลิกละก้าวล่วงเสีย ซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุติกภัยและอมาตาปุติกภัยอย่างละสามอย่างละสามเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายหนทางหรือปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่านั่นคืออริยะอัตถังคิกมักอริยมักมีองค์8ดนั่นเองได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิภิกษุทั้งหลายนี้แหละหนทางนี้แหละปฏิปทาเป็นไปเพื่อเลิกละก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัยและอมาตาปุตติกภัยอย่างละสามอย่างละสามเหล่านั้น